สวัสดีค่ะวันนี้มาช่องทีวีบูมมันชื่อเต็มชื่อว่าทีวีบูมมันทะเลนะคะ และวันนี้ เราจะ มาทำคลิปเกี่ยวกับ Skibidi Toilet นะคะ คือเราไม่ได้มาทำคลิปเกี่ยวกับ Skibidi นานมากเลย ตั้งแต่ตอนที่หกสิบหกเนาะใครที่พร้อมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามไว้กดไลค์ไว้นะคะแล้วก็ไปรับชมดูกันเลย เริ่มมาแล้วเราก็จะทำนี้นะคะ เหมือนเดิมเลย ค่ะ แล้วก็คูณสองใช่ไหม โอเคนะคะก็จะติดเราก็ทำนะคะนี่เป็นแบบคำเรียกใหม่นะคะเรามากันดูตัวทีวีนะคะนะคะเราก็ตกใจนะคะเพราะว่าเธอทำแค่เธอเล่นไปเลยเฉย เธอเราวิ่งไปนะคะแล้วเราก็จะมาตรงนี้นะคะแล้วก็วิ่งไม่แรงไปแล้วเราก็ เดี๋ยวเราเพื่อนไปแล้วเราไปไหนแล้วแต่เราสติ๊กเกอร์เบลแล้วก็บัสติ๊กเกอร์เนี่ยก็มาทำงานคือเราวิ่งมาคือได้คัตเตอร์นี้ก็มาแล้วคาเมล่าบีเบสก็ยืนอยู่ปุ๊บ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 นะคะพอเราวิ่งมาแล้วก็จะเป็นสไปเดอร์สติ๊กเกอร์นะคะก็จะนั้นก็จะนี้ก็เดินที่เดินทีวีไม่ใช่ใช่นะคะ ใครจับแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะเราจะแล้วก็ช่วยสติ๊กเกอร์นี้ก็ ผมเองเจ้าไข่ อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เดินที่คิริโกะ พับลงนะคะแล้วจากนั้นเออมาแล้วทีวีเดี๋ยวเราก็ทำหน้าแบบได้แทนแล้วนะใช่แล้วก็เป็นเป็นธนาคารแล้วจากนั้น อม อมลำอมอมยามานะคะแล้วจากนั้นแล้วเขาก็มากับเรานะคะแล้วจากนั้น ทีวีมันก็บอกที่ทีติดนะคะแล้วจากนั้นเราก็วิ่งเข้ามาในอังเคิลนะคะใครไม่เคยจะจะ ใครแต่นะคะก็ได้นะคะ ตอนสำคัญจะอยู่ตรงนี้แหละค่ะทุกคน ที่คนจริงเราจะได้เห็นแต่แล้วก็โดนคอมพิวเตอร์นี้นะคะ ดูนะคะทุกคน เราจะปล่อยแล้ว นี่ นี่ ตอนนั้นที่ได้ตัดเดี๋ยวไว้ โอเคตอนหนึ่ง เอ้า แล้วตอนที่เราขี่รถไม่มีเหรอ เต้น โอเค โอเค โอ้ยทุกคนแทนรู้แล้วคือตรงนั้นน่ะคือถ้าเป็นกลุ่มทีวีแมนอ่ะ คือตรงกลุ่มทีวีแมนอ่ะ โอเคทุกคนแทนเข้าใจแล้วคือกลุ่มทีวีแมนอ่ะมันจะมีอีสเตอร์เขาเรียกอะไรนะที่เป็นแบบถ้าสมมติเราเข้าฐานทัพแล้วเขาแล้วเราเขาไม่ต้องพาเราวับแต่เขาจะให้เราวับไปเองก็ได้อาจจะเป็นแบบนี้เนาะ เดี๋ยวเราไปดูต่อกันเลย แทนอันนี้แทนค่ะตอนแค่คนเดียวนะคะก็เลยอาจจะเป็นแบบนี้แหละ เรียบร้อยบ๊ายบายนะคะ คือมันอยู่ตอนนี้ อือเรียบร้อยค่ะไปแล้วละนะคะ อืม เดี๋ยวแค่จะเอาแค่ตรงที่แปดนะคะ โอเคอย่านะคะตอนนี้เลย นะคะตอนที่เราแล้วนะคะ เดี๋ยวคนจะต้องตัดมาดูตอนที่หกสิบสี่ค่ะ ไม่หรอไม่ใช่ไม่ใช่ต้องตัดมาดูตอนที่หกสิบ หกสิบสี่นะ นี่ค่ะให้คือ ให้ อืม เดี๋ยว เดี๋ยวนะ แล้วเอามาที่ทางเด็กๆคะ นี่ทุกคน ทุกคนต้องดูความนี้ คนดูนะ เราจะเห็นพี่บูเขาจะโชว์อะไรขึ้นมานี่แหละ เขาบอกพลังไหนใช่ไหมอะเขาจะเนี่ยเขาก็จะแบบ เขาเรียกอะไรนะเขาก็จะเปิดประตูแล้วจากนั้นเราก็จะ Skibidi Toilet แต่ตอนนั้นเลยเลยติดตาใครเราก็มาเก็บหัวตัวเรียบร้อย แล้วจากนั้นเนี่ย พี่บูจะอยู่เขามาทำแบบนี้เหมือนเช่นเคยใช่ไหมล่ะ แล้วก็เธอบอกว่าไง นี่อะไรนะคะ จากนั้น บู บาบูรัส คาเมล่าแมงโก้เดินไปนะคะ อย่างนั้นเราก็จะเจอ Skibidi ดบดบ yes yes นะเราก็ต้องอันนี้นะคะแล้วจากนั้นนะคะเราก็จะเห็นพวก Skibidi แบบนั้นแต่ช่วงคนนะคะแล้ว ที่ฟ้าของเราก็ แล้วพอจะขึ้นอันนี้แบบไหนแล้วก็ไม่ได้อันนี้นะคะแล้วจากนั้นองค์กรจาก Skibidi มันก็ได้ดังนะคะเพราะว่าอะไรก็ไม่รู้เห็นว่าเป็นอุ้ยอย่างนี้แล้วเราก็ยกควายเสียมันดังก็มีใครนะอุ้ย แล้วก็ยิงนะคะแล้วจากนั้นเราก็จะทำนี้นะคะแล้วก็ไม่ทันเราก็จะลงก็จะบนนะคะจากนั้นก็ได้เราก็ได้ลงนี้ไปก่อน แล้วเราก็ได้เจอเศร้านะคะ คือที่เป็นป้าของเรานะคะ เขาได้ลิซามาเล่ไปแล้วนะคะ ป้า เขาก็ได้ให้อะไรกันหรอกไม่ คือในคนในนั้นคือโศกเศร้ากันหมดเลย แล้วพี่คิริโตะก็เตรียมตัว เพื่อจะไปสู้ต่อกับห้องนี้นะคะ โอเคนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า